สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ning ณัฎฐนิชอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ Ning มีอาหารเหนือแบบง่ายๆ อาหารพื้นบ้านนี่แหละค่ะ มาฝากอีกแล้วนะคะ อาหารพื้นถิ่นนะคะ วันนี้เป็นแกงส้มปลาทอดนะคะ เดี๋ยวไปดูวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมกันค่ะ ไปค่ะ ออกก่อนไปดูกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Ning ด้วยนะคะ ไปค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะต้องเตรียมผักบุ้งกันก่อนค่ะ เพราะว่าวันนี้เราจะเป็นแกงส้มผักบุ้งใส่ปลาทอดกันนะคะ ผักบุ้งก็เป็นผักบุ้งไทยนี่แหละค่ะ ที่ก้านขาวๆนี่นะคะ ไม่ใช่ผักบุ้งจีนนะคะ นี่ค่ะ เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ยอดที่แข็งๆเราก็จะไม่เอานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ผักบุ้งก็เด็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดแล้วก็ทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ไปค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะโขลกเครื่องแกงนะคะ ในเครื่องแกงก็จะมีหอมกระเทียม แล้วก็พริกสดนะคะ เราจะใช้พริกสดแดงเขียวได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มีกะปินิดนึง เกลือนิดหน่อยนะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ เกลือกับกะปิเดี๋ยวจะเค็มนะคะ ไปค่ะ โขลกให้ละเอียดเลยค่ะ โดยปกตินะคะ หนิงจะเริ่มโขลกหอมกับกระเทียมก่อนนะคะ จากนั้นก็จะเป็นพริกสดลงไปค่ะ แบบนี้นะคะ หากใครจะโขลกพร้อมกันเลยก็ตามสะดวกเลยนะคะ ความละเอียดก็ตามชอบเลยนะคะ ละเอียดมากละเอียดน้อย อันนี้แล้วแต่ชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปค่ะ ใส่กะปิลงไปโขลกพร้อมกับพริกหอมกระเทียมได้เลยค่ะ โขลกให้ละเอียดตามชอบเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เครื่องแกงของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักออกเพื่อไปทำขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ต่อไปค่ะ เราจะทุบตะไคร้ก่อนหั่นนะคะ จากนั้นก็จะเป็นการหั่นมะเขือเทศและมะนาวนะคะ ในแกงส้มของเราจะมีมะนาวเป็นเครื่องปรุงรสนะคะ มะเขือเทศก็จะทำให้รสเปรี้ยวขึ้นนะคะ นี่ค่ะ มะเขือเทศจะเป็นมะเขือเทศแบบไหนก็ได้นะคะ สีดาหรือลูกท้อได้ทั้งนั้นนะคะ ไปค่ะ หั่นมะเขือเทศกันค่ะ นี่ค่ะ จากนั้นก็หั่นมะนาว เตรียมทำคั้นมะนาวไว้นะคะ สำหรับปรุงรสค่ะ เพื่อให้มีรสชาติเปรี้ยวนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ เราจะตั้งน้ำให้เดือดนิดหน่อยนะคะ จากนั้นก็จะใส่เครื่องแกงที่เราโขลกไว้นะคะ ลงไปในหม้อของเราได้เลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่เครื่องปรุงอันต่อไปกันนะคะ นี่ค่ะ เดือดแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักบุ้งลงไปนะคะ นี่ค่ะ ผักบุ้งก็เด็ดที่เราเด็ดแล้วก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปในหม้อแกงได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยนะคะ นี่ แกงผักบุ้งของเรา แกงส้มผักบุ้งนะคะ ใส่ผักบุ้งไปหมดแล้วนะคะ เราก็จะกดเขาลงไปนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ ให้เขาจมน้ำแกงนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเดือดนะคะ ให้น้ำแกงเดือดอีกรอบหนึ่ง เดี๋ยวเราจะมาใส่เครื่องปรุงต่อไปกันนะคะ นี่ค่ะ เดือดแล้วนะคะ เราก็จะใส่ตะไคร้ที่เราทุบไว้นะคะ แล้วหั่นเป็นชิ้นเนี่ยค่ะ เป็นท่อนแบบนี้นะคะ ลงไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะใส่ไปให้หมดเลยค่ะ ตะไคร้นะคะ ต่อไปค่ะ เราก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ ที่เราหั่นไว้เรียบร้อยนะคะ ไปค่ะ เราจะคนเขานิดนึงนะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะรอให้เขาเดือดนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะรอให้มะเขือเทศแล้วก็ผักบุ้งสุกนะคะ แล้วเราค่อยมาปรุงรสกันนะคะ เดี๋ยวเราจะเช็คดูนะคะว่ามะเขือเทศของเราสุกหรือยังนะคะ โดยปกติแล้วนะคะ วิธีเช็คก็คือมะเขือเทศเขาจะนิ่มนะคะ เขาจะไม่เป็นชิ้นๆอีกต่อไปนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ มะเขือเทศเริ่มเละแล้วนะคะ ผักบุ้งก็เปลี่ยนสีแล้วนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปปรุงรสกันค่ะ ปิดไฟนะคะ จากนั้นเราค่อยปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ นี่ค่ะ ตามชอบเลยนะคะว่าจะเปรี้ยวแค่ไหนนะคะ โดยปกตินะคะ มะเขือเทศก็จะมีรสเปรี้ยวอยู่นิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มของเรานะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมะนาวเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ชามกันค่ะ นี่ค่ะ ส่วนปลาทอดนะคะ เราจะใส่ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ นี่ค่ะ ตักใส่ชามเลยค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ นี่ค่ะ เราจะวางปลาทอดไว้ด้านบนนะคะ แล้วตักน้ำแกงราดลงไปนี่ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มผักบุ้งปลาทอดนะคะ ส่วนใครจะใส่ปลาทอดลงไปในหม้อเลยก็ได้นะคะ แต่ Ning ไม่ได้ใส่ลงไปในหม้อ เพราะว่าไม่ต้องการให้ปลาเละนะคะ นี่ค่ะ ตักน้ำแกงราดเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มผักบุ้งใส่ปลาทอดนะคะ ใครจะใส่เป็นปลาสดก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ อาหารเหนือง่ายๆ อาหารพื้นบ้านนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณที่ชมจนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ